ดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของโจรขโมย ต้องเป็นข่าวอุทาหรณ์นะครับประกาศเตือนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่โคราชครับหนุ่มคนหนึ่งนี่นะ เขาต้องการไปทำธุรกิจนะครับไปเช่าห้องแถวสองห้องติดกัน อยู่ในพื้นที่บ้านหนองไม้ตายหมู่ที่เก้าตำบลหนองบัวหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้วโคราชครับ คนที่ตกเป็นข่าวชื่อว่านายธนพัฒน์ขอรถกลางน้องอายุสามสิบปีเท่านั้นเองครับกำลังดูเนี่ยรถคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ปรากฏว่าถูกค้อนปอนทุบกระจกแตกครับ
โอ้โฮเสียดายรถ
โอ้เป็นไงครับทรัพย์สินอยู่ภายในรถนั้นเงินสด
โอ้โฮ
แปดหมื่น บาทสร้อยคอทองคำรวมทั้งหลวงปู่ทวดแล้วก็พระปิดตาอีกนะครับมูลค่าเสียหายทั้งหมด สี่แสนสามหมื่น บาทครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นห้องแถวนะครับน้องเขาบอกว่าผมดูทำเลที่จะมาเปิดทำมาหากินน้อยก็เลยติดต่อขอเช่านะครับแล้วก็จะเปิดวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อวานนี้ขณะว่าเปิดเรียบร้อยนะครับตัวเองก็ไปอยู่ในห้องใช่ไหมครับเพื่อที่จะมีการทำความสะอาดแล้วก็เตรียมพร้อมปรากฏว่ามองข้างนอกนะครับเห็นมีคนมาทุบกระจกรถไว้อย่างนั้นนะก็เลยผลักประตูออกนะครับปรากฏว่าผลักออกมาได้เนื่องจากว่าโจรนั้น เอาลวดจากไม้แขวนเสื้อนะครับไปล็อกเอาไว้โอ้โหกว่าจะผลักออกมาได้ครับห้านาทีสุดท้ายโจรไปแล้วครับทิ้งค้อนปอนให้ดูต่างหน้าขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลยนี่นะเป็นอุทาหรณ์อย่างยิ่งครับโอ้โหร้ายจริงๆนะ
โถ อื้อฮือเสียดายของเสียดายรถนะคะ
อืมครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง